สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 6 กันยายน 2566 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบนั้นนะครับ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่เกิดจาก Action Market แท่งนี้นะครับ เมื่อวันก่อนนะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับ ขอเกิดการพักตัวก่อนนะผลปรากฏว่าก็ลงมาจบแท่งมาจบสัญญาณซะนะฮะแต่ยังคงลักษณะเป็น pattern trend ขาขึ้นนะครับ เล็กๆทิ้งไว้ก่อนนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะลงได้อีกนิดนึงนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีไม่เยอะแล้ว เพราะว่ามันเกิด เข้าสู่เนาะเข้าสู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนั้นเขายังคงเกาะอยู่กับศูนย์นะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลง แต่ตอนนี้ก็หดตัวถึงศูนย์แล้วก็คือการพักตัวของฝั่งขาลงชุดก่อนหน้าได้จบลงนะครับ แต่ตอนนี้กำลังอยู่กับศูนย์หมายความว่านะครับเขายังคงเกาะอยู่ในกรอบอยู่นะครับ ยังไม่เดินทางนะครับ การเคลื่อนที่ระยะกลางอยู่บริเวณนี้นะฮะการเคลื่อนที่ระยะกลางนั้นเดินทางอยู่ที่สักประมาณ1จุดนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แล้วมันมีแนวโน้มว่าจะลดลงซะมากกว่านะครับ ส่วนแรงซื้อนะแรงซื้อก่อนเพราะว่าเป็นขาขึ้นนะครับ แรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัว แล้วก็มีแนวโน้มมันจะลดลงเลยนะครับ ลดลงเรื่อยๆ ก็คือเรื่องของ demand effective นะครับ เพราะว่าสัญญาณซื้ออยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่บริเวณตั้งแต่เส้นสีแดงขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการพักตัวก็คือการซื้อแรงซื้อนั้นลดลงก็คือการปิด position ของฝั่ง buy นั่นเองนะครับ ส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัว แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้น แต่ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับ ก็คือแรงขายที่เกิดขึ้นก็อาจจะโดนแนวเนาะอาจจะมีนักลงทุนบางส่วนนะครับ ที่ใช้แนวresistance เดิมนะฮะเป็น ออเดอร์นะฮะเป็นจุดเข้าออเดอร์เป็น supply zone นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการก่อตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของแรงโดยรวมนะครับแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวก็คือยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับ ยังไม่เดินทางเพราะว่าไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับ ถ้ามีแรงขับเคลื่อนเขาจะต้องขึ้นไปอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงเหมือนกลางๆเดือนที่แล้วเราจะเห็นว่านะครับแท่งเทียนลงมาเป็นกลุ่มเลยนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับ เรื่องลักษณะการเคลื่อนที่แบบแรงนะครับอันนี้อยู่บทที่2นะฮะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นที่เกิดจาก Action Market นะครับในระยะใกล้นะครับอาจลงมาทดสอบแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงก่อนแล้วมีโอกาสที่จะสร้าง pattern ต่อนะครับอย่างน้อยจะต้องหากเขาจะเดินทางนะครับแล้วเขาจะต้องเดินทางขึ้นไปทดสอบนะครับจากราคาปัจจุบันนะครับขึ้นไปทดสอบแนว high เดิมนี้ก่อนนะครับก็อีกสักประมาณ 2,500 ถึง 3,000 จุดนะครับแต่จากราคาปัจจุบันนะครับแต่ต้องลงมาทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงก่อนนะครับหากทะลุลงมาลงได้ต่ำกว่า 3,500 จุดนะฮะนั่นก็หมายความว่าเขาจะอยู่ในกรอบ sideway เหมือนเดิมนะฮะยังไม่ไปไหนนะครับยังเกาะเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงนะครับเมื่อในระยะไกลนะครับบอกว่าขอพักตัวหรือว่าย่อตัวลงได้อีกนิดนึงนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วก็อยู่ที่สักประมาณ 6 แท่ง 5,200 จุดก็ถือว่าไม่เยอะนะครับเมื่อวันก่อนนะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะฮะ เราบอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นการจบรอบสัญญาณนะครับอย่างน้อยจะต้องมีการย่อตัวลงมาสักชุดหนึ่งก่อนแล้วหา demand zone ที่เกิดขึ้นแต่อย่าลืมนะครับอันนี้มันเป็นอยู่ปลายเทรนนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟจะต้องรอดูสักพักหนึ่งนะฮะผลปรากฏว่าก็ย่อตัวลงมากลับลงมาจบเทรนชุดนี้ทำให้เทรนชุดนี้นะฮะเดินทางลงมาไม่เยอะนะครับเดินทางได้ไม่เยอะส่วนใหญ่จะเป็นกรอบมากกว่านะครับกรอบอยู่บริเวณนี้นะฮะเกาะเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงนะครับก็อยู่แถวนี้เนาะนะฮะอยู่กับกรอบประมาณ 4,000 ถึง 5,000 จุดนะครับจากราคาปัจจุบันนะครับก็แนวลงทุนก็อยู่ 2,500 จุดนะครับจากราคาปัจจุบันขึ้นลง 2,500 จุดเป็นกรอบการลงทุนของ week นะครับแต่กรอบ Money Management อยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 จุดนะฮะก็ 2,500 จุดก็คือค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะเกิน 50% ด้วยนะครับเพราะว่ากรอบการลงทุนแบบนี้นะครับใน week นี้ก็จะเป็นกรอบที่เหวี่ยงแรงนิดนึงนะครับส่วนในวันนี้นะในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับหากลงต่อเปอร์เซ็นต์การลงก็จะมีไม่เยอะนะครับเพราะว่าแนวจิตวิทยาของเราทั้งหลักทั้งรองนะครับยังกระจุกตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนั่นก็หมายความว่านะครับเขายังคงไม่แน่ใจในการเดินทางของ ปัจจัยกระทบที่เป็นฝั่งดอลลาร์นะครับที่เราวิเคราะห์กันมาแล้วที่ตั้งแต่ week ที่แล้วนะครับว่าการดอลลาร์นั้นเกิดการไม่เสถียรนะครับทำให้เกิดกรอบกว้างๆนะครับก็ยังวิ่งกรอบกว้างอยู่นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเริ่มเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงตามรอบสัญญาณเทรนนะครับก็มีแตะๆลงมาแล้วเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับแต่แล้วก่อตัวเล็กๆทิ้งนะฮะรอบสัญญาณฝั่งขาลงอยู่บริเวณนี้นะครับโมเมนตัมเมื่อ week ที่แล้วตอนนี้เดินทางลงมาแล้วนะครับก็ 2,000 จุดนะครับก็ถือว่า เป็นการพักตัวนะครับและเรายังคงสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ divergence ขึ้นไปนะครับแต่การเคลื่อนที่ระยะกลางจะต้องใช้เวลาระดับหนึ่งนะฮะจากราคาปัจจุบันนะครับจาก time frame week แบบนี้นะครับก็อีก 2,000 จุดก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แตะแข็งแรงเลยทีเดียวแต่รุนแรงเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงขายนะครับไม่ใช่แรงซื้อแรงขายนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับนะฮะอาจจะมีการลดลงบ้างตามกลไกของตลาดอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ยังคงอยู่ในโหมดที่เรียกว่าแข็งแรงนะถึงจะลดลงนะครับก็อยู่ในโหมดของ อยู่ในแดนนะครับนะแรงขายนะจะลดลงบ้างอยู่ในแดนบวกส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับโมเมนตัมของ ลักษณะกราฟบริเวณนี้ก็คือฝั่งทางขวาจะยกสูงขึ้นอาจจะลดลงบ้างก็เป็นอยู่ในแดนบวกนะครับส่วนฝั่งซ้ายที่เป็นแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแดนลบนะฮะยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเลยทีเดียวนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่4ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่การลงครั้งนี้นะครับเป็นการปรับสมดุลซะมากกว่านะครับเป็นการไม่เสียของปัจจัยกระทบค่าเงินจึงทำให้กราฟออกมาในรูปแบบที่เป็นกรอบกว้างนะครับจากราคาปัจจุบันนะครับบวกลบอยู่สักประมาณ 2,500 จุดนะครับส่วน Money Management ก็ยังคงอยู่ตามเดิมนะ Money Management อยู่ที่สักประมาณ 6,000 จุดนะครับก็เกือบเต็มแม็กเลยนะครับสำหรับ Money Management ดังนั้น Time Frame Week นี้ก็ยังไม่แนะนำให้เข้าลงทุนนะครับเพราะว่ากราฟไม่เสถียรและกราฟไม่เดินทางนะครับทีนี้เรามาดูใน Time Frame ที่1ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะฮะ36 แท่งก็คือพันกว่าจุดนะฮะพันกว่าจุดเมื่อวานไม่ได้วิเคราะห์เราวิเคราะห์เมื่อวันก่อนนะครับว่าเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะมีในระดับหนึ่งนะครับว่าเรายังคงสันนิษฐานและก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high แต่ปัจจัยกระทบค่าเงินนั้นส่งเสริมทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นนะครับมีโอกาสที่จะกระเตื้องขึ้นนะครับทำส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นเกิดการปรับตัวที่อยู่ปลายเทรนนะครับบอกไปแล้วนะครับว่าอยู่ปลายเทรนนะครับเพราะว่าเทรนชุดนี้เดินทางเยอะแล้วนะครับเป็นการปลายเทรนดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็ยังคงไปไหนได้ไม่ไกลประกอบกับนะฮะ ปัจจัยที่เกิดขึ้นนะครับส่งเสริมทำให้นะครับค่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นแล้วก็ปัจจัยฝั่งทองคำนั้นมีโอกาสลดลงนะครับทำให้เข้าสู่สมการปัจจัยกระทบค่าเงินทำให้ราคาทองคำนั้นมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้อีกชุดหนึ่งแล้วก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับก็กลับมาจบเทรนด์เหมือนเดิมนะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะลงได้อีกนิดนึงโดยเปอร์เซ็นต์การลงมันจะมีไม่เยอะนะครับประกอบกับนะครับเขากลับตัวในโซนสูญญากาศจะเป็น pattern trend ขาลงเล็กๆทิ้งไว้แต่จะลงไม่เยอะจะค่อยๆไหลเป็น sideway down ซะมากกว่านะครับการเดินทางก็คงกระชากแรงๆหรือว่ากราฟเป็นชุดใหญ่ๆก็คงหาได้ไม่ค่อยมีเราจะสังเกตจากนะครับการเคลื่อนที่ของแท่งเทียนนะครับก็เป็นแท่งเล็กๆสั้นๆป้อมๆเท่านั้นส่วนที่มันกระชากยาวก็จะเป็นเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1เท่านั้นนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลง แต่ตอนนี้ก็เหมือนจะไม่อยากลงแล้วนะครับหมดแรงการลงแล้วนะครับ ดังนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้ การพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้ไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นนะครับ อาจจะอยู่เป็น sideway ราบๆไปหรือว่าขยับขึ้นลงในกรอบ sideway เล็ก ๆ เท่านั้นนะครับ เพราะว่าตลาดนั้นนะครับ มีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงอยู่คงที่เลยทีเดียวนะครับ ที่มันไม่ไปไหนก็เพราะว่าแรงซื้อแรงขายนะครับเหมารวมไปเลยอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับ ดังนั้นเมื่อไม่มีปริมาณการซื้อขายเกิดขึ้นในเช้านี้ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟโดยรวมก็ยังคงไปไหนได้ไม่ไกลนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่ารอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ในระยะใกล้นะครับไม่มีโอกาสที่จะเกิด demand supply zone เลย เพราะว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่าเป็น TP แล้ว จุดเข้านะครับยังหาไม่เจอนะครับ ยังหาไม่เจอเพราะตรงนี้เป็นจุด TP นะครับไม่ใช่จุด demand zone หรือว่า supply zone นะถ้าหาก supply zone ก็จะต้องรออีกชุดหนึ่งแต่หาก demand zone จะต้องรออีก 2 ชุดนะครับใครเรียนไปแล้วเนาะเรื่องนะฮะ pattern และลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟการหา demand และก็ supply zone ดังนั้นนะครับ การเทรดใน time frame ที่เป็น week แบบนี้ 1 ชั่วโมงเป็น week นะครับนะแบบนี้นะครับเมื่อเราจะเทรดใน time frame เล็กๆเท่านั้นนะครับ รอบลักษณะที่เป็น sniper ก็ยังหาไม่เจอเลยนะเห็นไหมฮะหาไม่เจอนะครับ แรงนะก็กำลังรอออเดอร์อยู่นะฮะแรงสัญญาณความแรงก็รออีกนิดนึงถ้าจบแท่งนี้ปิดแท่งสีเขียวแล้ว แรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงก็จะเป็น sniper ด้วยความแรง ส่วน sniper ที่เป็นการเคลื่อนที่ระยะใกล้อันนั้นไม่มีนะฮะไม่มีเลยนะครับมีค่อนข้างจะแคบมากเลยทีเดียวไม่พอจ่ายค่า spread โดยซ้ำนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินใน week นี้นะครับ ก็ยังคงเป็นปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1นะฮะก็ยังส่งเสริมนะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสกระเตื้องขึ้นนิดเดียวนะครับ แค่ 0.02 นะครับ เรื่องของ ISM Service เนี่ยนะครับ ดัชนีที่เป็น PMI นะถือว่าน้อยมากๆ แทบจะไม่เคลื่อนที่เลยทีเดียว แต่ส่วนเรื่องของจิตวิทยาของนักลงทุนนะเรียนกันไปแล้วลองตอนบทที่2นะครับ ตอนนี้ก็คือเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่ 2 ที่เป็นตัวเลขที่เป็นนโยบายแล้วก็แผนการดำเนินงานของธนาคารนะครับ จะมีแนวแนะนะครับ อย่าลืมนะครับธนาคารนี้มี 6 สาขานะครับ ทุกคนอยู่แต่ละสาขากันหมดเลยดังนั้น การคาดการณ์หรือว่านโยบายหรือว่าคำแนะนำหรือว่าถ้อยแถลงต่างๆ ดังนั้นจะไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ดังนั้นทำให้นะนักลงทุนนั้นเกิดการชะลอตัวในการลงทุนก่อนรอความแน่นอนสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ แบบนี้เนาะทำให้ราคาทองคำหรือว่าราคาของค่าเงินดอลลาร์นั้นนะครับยังเกิดการไม่เสถียรนั่นก็คือไม่มีนักลงทุนและน่าสนใจในลงทุนในตลาดนี้ก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะสุดท้ายอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับ